สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พอล่าพาเพื่อนมาชมฟักทองนะคะ มีแต่ใบกับยอดกับดอกค่ะทุกคนดูสิ ยอดใหญ่ใหญ่อวบอวบดูสิ เขาออกอ่า ช้าปีนี้อ่ะทุกคนหมากเขาเลยไม่จับใหญ่มากเลยดูสิ เป็นป่าเลยทุกคนเป็นเครือเป็นดงนะคะดูสิ ลามขึ้นในต้นพลัมหมดเลยค่ะดูสิ ออกลูกเล็กๆนะคะ ลูกเดี๋ยวก็ตาย เหลือง เนี่ยลูกนี้กำลังออกนะเนี่ย แกงใส่หน่อไม้กำลังอร่อยค่ะทุกคน ยอดใหญ่ใหญ่อวบๆดูสิ ใหญ่มากเลย เป็นตาสะออนนะคะ เป็นอันนี้ฟักทองใหญ่ๆอ่ะนะคะ มันๆนะทุกคนนี่ดอกเขาอ่ะ ลามขึ้นตามต้นไม้ของพอล่านะคะ สวยงามมากเลยวันนี้ก็พาชมสวนนะคะ อันนี้ก็ silver beet ค่ะผักกาดนะคะ เก็บกินตลอดปีเลยค่ะทุกคนงามนะคะอร่อยนะคะ มีประโยชน์ค่ะ เป็นยาระบาย เอามานึ่งใส่ปลานะคะเอามาต้มจับฉ่ายทุกคน silver beet ก็งามงามนะคะ มีต้นกระถินด้วยทุกคนดูที ต้นเล็กๆแต่ออกหมากแล้วค่ะทุกคนนะคะ ปีหน้าคงใหญ่แล้วนะคะเพิ่งปลูกไม่ถึงปีเลยค่ะทุกคนดูสิเนี่ย แล้วก็พามาชมพริก พริกกระดกรากดินเลยทุกคนเก็บหลายชุดแล้วนะคะเนี่ยค่ะ พริกกระดกพริกไทยนะคะ เนี่ย แคปซิคัมสีเหลืองสีเขียว นะคะทุกคน งามงามดกนะคะ มีกินไม่อดไม่อยากค่ะทุกคนแค่ปากเดียวเนาะ อันนี้ก็ต้นมะเขือ มะเขือม่วง นี่ก็ดกดกเลยทีนี้ กินไม่ทันค่ะทุกคนต้นนี้ ออกลูกเห็นสินี่ เดี๋ยวพอล่าจะพาไปชมต้นอื่นอีกนะคะ อันนี้ก็ผักอีตูค่ะทุกคนไม่ค่อยงามพอล่าปลูกผักอีตูปีนี้สีใส่กระถางเล็กเนาะ นี่ค่ะผักอีตูนะคะ ปีนี้อ่ะปลูกมะเขือไทยมะเขือเปราะได้กินทุกคนต้นเดียวนี่แหละ แต่ออกลูกก็เยอะนะเพราะพอล่าได้กินประมาณยี่สิบกว่าลูกแล้วค่ะทุกคน นี่ค่ะปีนี้ปลูกได้กินนะคะคุณพ่อบ้านเขาเพาะต้นให้นะคะ ได้ต้นเดียวทุกคนนะคะ เดี๋ยวเข้าหน้าหนาวพอล่าก็จะตัดแต่งเขาแล้วก็คลุมผ้าไว้นะคะไว้กินปีหน้าค่ะทุกคนมันปลูกยากเนาะ พอล่าจะพาชมมะเขือดูดิมะเขือม่วง ลูกใหญ่ใหญ่ทุกคนดกมากเลยต้นเนี้ยรากดินเลย นี่ดูดิ เนี่ย งาม ต้นใหญ่มากเลยนะต้นใหญ่สูงใหญ่ นี่ก็ออกลูกดก เนี่ย นี่ ปลูกในยางรถทุกคน โอนต้นเอ็นเต้นอยู่นะคะ เต็มเลยนะคะ มะเขือเทศก็เยอะเยอะปีนี้ทุกคนพอล่าไม่ได้ถ่ายให้ดูนะมะเขือเทศมันเริ่มหมดแล้วค่ะพอล่าเก็บเกือบหมดแล้วค่ะเริ่มตายแล้วค่ะ สวยงามค่ะพาชมสวนค่ะวันนี้นะคะ อันนี้ก็อยู่ในเรือนเพาะชำนะคะ ใน hothouse อันเนี้ย Silver Beech ก็งามงามทุกคนอ่อนนะยอดอวบๆทั้งนั้นเลยนี่ค่ะ เยอะค่ะ เก็บกินลวกนึ่งนะคะ ทุกคน เนี่ยมะเขือก็เป็นป่าอีกแหละมะเขือม่วงนะคะปลูกขึ้นง่ายง่ายทุกคนนะคะพอล่ามีต้นมะละกอด้วยจะโชว์เนี่ยค่ะ มีมะละกอนะคะ ทุกคน แต่ยังไม่ออกลูกค่ะ ต้นเขาที อันนี้ปลูกยังไม่ถึงปีนะคะ ทุกคน มันมันมาค้ำกับเนี่ยค่ะกับชันเนี่ยเดี๋ยวจะให้คุณพ่อบ้านรื้อออกให้ปีหน้าอาจจะได้กินลูกนะคะ ทุกคนปลูกมะละกอก็ได้ค่ะ ภูมิใจมากเลยนะคะ ในห้องนี้สารพัดทั้งดอกไม้นะทุกคนดูดิ กระเช้า สวยงามค่ะ นี่ heart นะคะ อันนี้ก็คือ ไข่มุกนะคะเพียคุณพ่อบ้านเขาก็จะทำ เพาะไว้ชมไว้เล่นนะคะ ทุกคนเนี่ย ก็มี indoor plant เยอะ สวยงาม อันนี้ก็ จะพาชมพริกอีกนะทุกคนดูที ดก ดกลากดินเลยค่ะดูสิ เยอะมากๆเลย พอสุกพอล่าก็จะเก็บแช่ช่องฟรีซไว้นะคะ พอล่าไม่ได้ฉีดยาเขานั่นเนี่ย ดูแมงเข้ามากินเต็มเลยนะคะ ก็พาชมสวนเล็กๆน้อยๆนะคะ ทุกคนเป็นงานอดิเรกนะคะ ไว้สำหรับคนต่างถิ่นเนาะมาอยู่แล้วก็มีอะไรทำ นะคะ ไปวันๆนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ